สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการสุ่มแรนดอมนะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ ในหัวข้อนิ่งๆแบบนี้นะคะ อยากจะสื่ออะไรนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาเลยนะคะ ว่าความนิ่งของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะสื่ออะไร ภายใต้ความนิ่งของเขานะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ พลังงานเป็นการสุ่มแรนดอมนะคะ ทุกคน ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ลองฟังดูได้นะคะ วันนี้จะไม่ได้ดูพลังงานนะคะ จะเข้าหัวข้อคำถามเลย ให้ไพ่เล่าเรื่องเลยว่าความนิ่งของเขาจะสื่ออะไรคะ หมายถึงอะไรเนี่ย นิ่งๆเงียบๆแบบนี้ เปิดทีเดียวสิบใบเลยนะคะ อัศวินถ้วย ถือดาบ อืม ใต้สำรับเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ เดี๋ยวนะ คุณหรือเขานะคะ ถ้าราศีมีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ อ่า มีครบทุกธาตุเลยนะคะ ธาตุราศีสามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขามีความรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ เหมือน เหมือนอัศวินที่แอบถือถ้วยแบบความรักมาเลยนะคะ เพราะไพ่ใบแรกเป็นอัศวินถ้วยนะคะ เป็นเหมือน ลักษณะแบบถือถ้วยความรักมา แต่ยังไม่กล้าที่จะพูดตรงๆ หรือยังไม่กล้าที่จะมอบความรู้สึกนี้ให้คุณแบบแบบตรงไปตรงมาซะทีเดียวนะคะ ยังอยู่ในโหมดของการที่แอบมอง แอบสังเกตนะคะ มากกว่าที่จะพูดออกมาตรงๆนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ กลัวแบบเข้าหาคุณก็กลัวแบบเข้าผิดจังหวะอย่างเงี้ยค่ะ กลัวว่าคุณไม่ได้คิดแบบที่เขาคิดนะคะ แล้วตามด้วยเจ็ดดาบกับแปดไม้ เจ็ดดาบกับแปดไม้เนี่ยมันมันหมายถึงเขาเขาก็เลยดูนิ่งๆนะคะ เขาเลยดูนิ่งๆเหมือนเก็บงำความในใจนะคะ เก็บเงียบไว้คนเดียวนะคะ นิ่งจนเกินไปจนบางทีคุณก็รู้สึกเบื่อ รู้สึกว่าเขาคงไม่ชอบหรอกมั้งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ใจจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการที่อยากจะสื่อสาร อยากเข้าหาคุณมากๆเลยนะคะ เพียงแค่บางครั้งน่ะ เขาจะใช้วิธีโดยการที่เลี่ยงๆอ้อมๆนะคะ ไม่ได้แสดงออกแบบตรงไปตรงมา ทั้งๆที่มีความรู้สึก มากๆกับคุณนะคะ ความรู้สึกมันพุ่งแรงมากๆเลยในใจของเขานะคะอืมแล้วมันมี The Death กับ Temperance เขากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างในหัวใจของเขานะคะ อาจเป็นการปิดฉากความคิดหรืออดีตบางอย่าง เพื่อที่จะ balance ตัวเองใหม่นะคะ เขาก็เลยยังยังไม่ออกตัวเต็มแรงว่าเขาชอบคุณนะนะคะ ยังดูท่าทีอยู่นะคะ แต่กำลังปรับสมดุลของตัวเองให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะอืมเพื่อที่จะได้เดินหน้ากับคุณต่อได้เต็มที่นะคะ Hierophant กับหกเหรียญนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขามีความรู้สึกกับคุณแบบลึกๆนะคะ รู้สึกมากด้วยนะคะ แต่เลือกที่จะเก็บงำไว้ภายภายในหัวใจมากกว่าที่จะพูดออกมานะคะ เหมือนเป็นคนที่มีนิสัยชอบซ่อนความลับไว้ในใจนะคะ ชอบซ่อนความรู้สึกไว้ไม่พูดกับใครนะคะ ด้วยลักษณะนิสัยเขาเนี่ย เขาไม่ชอบพูดเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังอยู่แล้วนะคะ แล้วกับคุณคือเป็นคนที่ชอบเก็บความรู้สึกนะคะ มันก็เลยทำให้ไม่ไม่เก่งในเรื่องที่จะพูดออกไปตรงๆนะคะ อืม ก็เลยเลือกที่จะเก็บแล้วก็เก็บไว้ในใจมากกว่าที่จะสื่อออกไปกับคุณตรงๆนะคะ บวกกับที่อ่าเป็นคนที่มีความรู้สึก มีความรู้สึกกับคุณมากๆ มากจนบางทีทำตัวไม่ถูก อืม พอมีความรู้สึกมากทำตัวไม่ถูกก็เลยเลือกที่จะนิ่งไปเลยนะคะ นิ่งๆเงียบๆไป มันจึงทำให้คุณน่ะ มีความคิดที่แบบเขาชอบเราหรือเปล่า อืม หรือว่าเขาจะเอายังไงกันแน่กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เออ แล้วก็แต่ว่าเขาน่ะ ก็อยากให้มีความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้น่ะ มัน มันมีความสมดุลนะคะ อยากให้มันเดินหน้าต่อนะคะ แล้วก็อยากให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ แล้วมันมีเด็กถือเหรียญกับราชินีเหรียญเนี่ย สองใบนี้อยู่คู่กัน นะคะ ในใจเขาน่ะ อยากที่จะค่อยๆเริ่ม ค่อยๆลงรากสร้างสิ่งใหม่ๆที่มั่นคงกับคุณนะคะ เขาเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนที่มั่นคงนะคะ น่าดูแลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าเคารพคนหนึ่งเลยนะคะ เป็นคนที่มีพื้นฐานชีวิตการงานที่ดีดูแบบดูดีมากๆ เขามองคุณดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าเขามองคุณดีมากๆเลยนะคะ คุณเป็นถึงราชินีเหรียญเลยนะ อืม คือมีความนิ่งความใจเย็นแล้วมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีความมั่นคงอยู่แล้วด้วยนะคะ เขามองคุณดีมากๆ มันก็เลยทำให้เขาน่ะเกิดความที่แบบ คือบางทีคุณน่ะอาจจะ คือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ เพราะมี เพราะมีไพ่เด็กถึงสองใบ นะคะ ถึงถ้าอายุมากกว่าคุณ เขาก็จะมีความเป็นเด็กหรือคุณถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ นิสัยคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะ อืม เขาอ่า เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณน่าเคารพ บางทีเขาก็ไม่กล้าเข้าหานะคะ เออ เออ บางทีเขาก็ไม่กล้าเข้าหาคุณเท่าไหร่นักนะคะ จึงเลือกที่จะเก็บความรู้สึกไว้นะคะ แต่ในใจเขาน่ะอยากให้มันมีความชัดเจน อยาก อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นจริงได้นะคะ แล้วก็อยากให้มันไปถึงอนาคต ที่จับต้องได้เลยนะคะ แบบเป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องและสร้างครอบครัวด้วยกันจริงๆนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ แล้วคุณได้ คุณได้ หนึ่งถ้วยใต้สำรับเขารักคุณนะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุยคุยอยู่นะคะ จะใกล้หรือไกลเนี่ย ให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าเขารักคุณ มันเป็นความรู้สึกจริงๆของเขานะคะ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนี่ก็คือความรู้สึกคือเอ่อล้น แล้วก็เป็นความรู้สึกจริงๆด้วยนะคะ แม้ว่าเขาจะนิ่งเงียบยังไงแต่ตามหน้าไพ่เนี่ยก็คือบอกเลยว่าเขารู้สึกกับคุณจริงๆนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยลึกสุดใจของเขาน่ะเขารักคุณแต่เป็นความรักแบบที่เก็บซ่อนไว้นะคะ ไม่พูดแล้วก็ไม่รีบร้อนนะคะ เขาเลือกค่อยๆที่จะก้าวไปแสดงออกกับคุณทีละนิดละหน่อยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาน่ะ เพราะว่าเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนสำคัญมากๆนะคะ ที่อยากจะดูแลไปนานๆนะคะ มากกว่าที่จะ มาบอก คำหวานๆแล้วก็หายไปนะคะ สิ่งที่เขามองเขาต้องการที่จะค่อยๆศึกษา ศึกษาดูแลศึกษากันและกันนะคะ เพื่อที่จะให้มันอยู่ด้วยกันนานๆในความสัมพันธ์นะคะ ไม่อยากที่จะป้อนคำหวานแล้วก็หายไปเลยแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้บางทีเขาก็เลยนิ่งๆนะคะ แต่ความนิ่งเงียบของเขาเนี่ยเขาคิดนะคะ คิดถึงเรื่องความสัมพันธ์นี้ การที่อยากจะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ก็คือ คือ สรุปนะคะ เขารักคุณนะคะ เขาไม่อยาก คือเขามองคุณเป็นคนสำคัญนะคะ ที่นิ่งๆเงียบๆไปก็คือทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ไม่อยากให้มันเป็นแค่คำหวานแล้วหายไปนะคะ อืม คำตอบนี้ก็คือเคลียร์เลยนะคะ ทุกคน ความนิ่งของเขานะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องตามนี้เลยนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ สั้นๆกระชับแบบนี้เลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดหัวข้อดีๆนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ